ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 สิงหาคมนะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ ด้วยครับผมใบนี้ครับแนวทางบนเต็ม10หน่วยนะ แบ่งปันเต็ม1เต็ม2เต็ม5เต็ม8และก็แบ่งปันชุด2 3 2 9 3 8 3 9 6 9 7 9 9 9ก็แบ่งปัน7ชุด ด้วยเต็ม1เต็ม2เต็ม5เต็ม8นะ2 3 3 8 3 9 2 9 3 9 7 9 9 9ด้วยเต็ม1เต็ม2เต็ม5เต็ม8แนวทางของเอกทัคคะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อย ก็แบ่งปันดับ8 8 1 6นะ8 8 1 6ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8 8 1 6 4ตัวนะ ในทางที่แล้วก็ผ่านนะ ก็ แนวทางดับหลักร้อย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชม ที่น่ารัก ใบนี้ก็ แนวทาง หลักร้อย นะหลักร้อย แนวทางหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะร้อยหน่วยแบบ2ตัวนะ ก็แบ่งปัน ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ประพันธ์มานะ สรุปก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะสรุปก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับนะเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน36นะท่าน36แบ่งปัน3แบ่งปัน6นะ แบ่งปัน3แบ่งปัน6แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง หลักร้อยและก็หลักหน่วย ในทางที่แล้วก็แบ่งปัน7กับ0ผ่านหลักร้อยนะ36ก็ผ่านหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะ53 503ก็ผ่าน หลักหน่วย ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับก็เป็น แนวทาง ครบล่างนะแนวทางครบล่าง ก็แนวทางที่ประพันธ์มาก็ สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับนะเจ้าของข้อมูลก็ แบ่งปันแนวทางครบล่าง เป็ดตัวนะท่านเป็ดตัว แบ่งปัน5แบ่งปัน6แบ่งปัน7แบ่งปัน8แบ่งปัน9แบ่งปัน0แบ่งปัน1แล้วก็แบ่งปัน3นะ5 6 7 8 9 0 1 3แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบนะท่าน46นะ21ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารัก ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหน่วยล่างโปนะ ก็แบ่งปัน ใบที่4นะท่านใบที่4แนวทางดับหน่วยล่างนะ ก็ แบ่งปันดับ9นะแบ่งปันดับ9แบ่งปันดับ9ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็ดับ 5,000 ดับ 8,000 ดับ 3,000 ดับ 7,000 นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9นะดับตัวเดียว9ดับหน่วยล่าง ก็ขอบคุณจริงๆ ท่านโปก็แบ่งปันหลายดับนะท่านไปต่อกันเลยครับใบนี้ก็ตัวเดียวโบนวิ่งนะท่านนี้ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาสรุปก็พันนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็พัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0นะแบ่งปัน0แบ่งปันตัวเดียว0นะแนวทางที่แล้วก็ผ่าน1ผ่าน6นะ ก็เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้นะ ท่านนี้ครับท่านชนะพล ท่านชนะพลก็แบ่งปัน1แบ่งปัน0 1กับ2 4 6 8นะ1 0 1 2 4 6 8ก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ขอบคุณแนวทางจริงๆ ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็ ชุด ใบเขียวนะ ก็แบ่งปันเด่นบอเด่นรอนะท่านคลิปหน้าจอได้นะ แบ่งปันหลายชุดนะท่าน 0 1 0 2 0 4 0 5 0 6 0 7 0 9 11 14 15 16 22 24 25 27 29 45 47 56 57 59 66 69 77 79 นะ ก็คลิปหน้าจอนะเด่นล่างเด่นคู่ล่างด้วยนะ ก็แบ่งปัน 12 15 16 18 19 24 25 26 28 29 3 3 3 4 3 5 3 6 3 8 3 3 6 3 8 4 4 4 5 4 6 4 9 5 5 5 6 5 8 8 8 8 9 9 9 นะ ก็แบ่งปันรวม25ชุดนะ25ชุดบนและก็25ชุดล่าง ขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับท่านใบนี้ ดับคู่ตรองบน ก็ฝั่งขวามือแนวตั้ง ฝั่งขวามือแนวตั้งนะ ก็แบ่งปันดับคู่54 67 70 83 96 09 12 25 38 41นะคู่ดับบน คู่ดับบนครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับ ไปต่อกันใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลัก110หน่วย ก็ แบ่งปัน แนวทางหลัก110หน่วยครบ6ตัว ก็แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน 4 3 1 0 8 7 นะ ก็แบ่งปัน7 8 0 3 1 4 ในทางที่แล้วก็ผ่านครบนะ0 4 1 ก็แบ่งปัน6ตัวก็ดับ4ตัว5692นะ5692แนวทางครบบน6ตัว ก็ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับ ดับล่าง ดับล่าง ญาธิป ท่านก็ แบ่งปันดับ5นะดับ5ตัวเดียว อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ5นะญาธิป ญาธิป เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับปู ดับหน่วยล่าง ใบที่3นะ ปูก็แบ่งปันไหลดับนะท่านไหลดับ10หน่วยล่างนะ ใบนี้ก็ดับ หน่วยล่างใบที่3แบ่งปันดับ5นะแบ่งปันดับ5แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ ก็แนวทางปูเจ้าของแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ดับ0ดับ9ดับ3ดับ2ดับ4ผ่านนะดับหน่วยล่าง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ10หน่วยบนของที่10หน่วยบนของที่ก็แบ่งปัน0 1 0 1 4 6 9 0 1 4 6 9แนวทาง10บน1 0 2 4 7 8 9นะ10หน่วยบนของที่และก็10บนของที่2สูตร เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง เต็ม10หน่วยล่าง เต็มมารวม2ตัวล่าง ก็แบ่งปันเต็ม0นะเต็ม0เต็ม1เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม8นะ แบ่งปัน7ตัว7ตัว7เต็มเป็นแนวทาง แนวทางเต็มมารวม2ตัวล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง2ตัว110หน่วย รูกิเลสนากานะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะ สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน5 4 5 กับ 4แนวทางที่แล้ว98หลุดนะแนวทางที่แล้วก็หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 4เป็นแนวทาง110ในบนเนาะ ท่านโรกิเลสนากาเจ้าของข้อมูล ไปต่อกันเลยใบนี้ชุมแพ ชุมแพก็แบ่งปันชุด2ตัวนะ ท่านก็ แบ่งปัน อดีตก็ผ่านนะท่าน4664นะ ในท่านใหม่นี้ครับ52 51 50 62 61 62ก็ดึงนะดึง52นะ ดึง52เป็นแนวทางนะ แบ่งปันรวม6ชุด ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ต่อไปครับดับคู่ตรงล่าง ท่านนี้ ก็มองไปทางขวามือแนวตั้งนะ ท่านก็แบ่งปันดับคู่55 64 73 82 91 00 19 28 37 46นะ ดับคู่ล่างตรอง10ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้า มาแล้วนะก็อย่าลืมนะอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยขอบคุณอย่างมากครับผมนะ ไปต่อกันใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็มิดแนวทางที่แล้วนะดับ110หน่วยหลักละ ตัว998สรุปผ่านนะท่านดับผ่านนะ แนวทางที่แล้วหลักร้อยศูนย์ แนวทางที่แล้วหลักร้อยศูนย์นะ หลัก10 4แล้วก็หลักหน่วย1,000นะท่านพัน ในท่านใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชุมกันเลยนะ ในท่านใหม่นี้ครับมิตรกระเบงปันแนวทางดับหลักร้อยศูนย์ ดับหลัก10 2ดับหลักหน่วย3สรุปแล้วดับตรอง0 3 2 0 2 3นะ แล้วก็คู่2 3นะท่านดับตรองนะ ดับชุดแล้วก็คู่ ตรองนะ มิตรเจ้าของข้อมูล ดับหลักร้อยศูนย์ดับหลัก12ดับหลักหน่วย2ดับหลักหน่วย3นะ ต่อไปครับท่าน เอกทัคคะ แนวทานล่าง ท่านก็แบ่งปันเด่นคู่2คู่3คู่5คู่6คู่8 2 5 2 6 3 5 3 6 3 8 3 9 5 6 5 8 5 9 6 1 6 9 8 1 8 9กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยนะ ท่านเอกทัคคะก็แบ่งปันชุดล่างอีกหนึ่งใบ เป็นแนวทางด้วย ต่อไปครับท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้ครับท่านประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะเราก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ ก็ขอบคุณมากครับ เจอกัน ใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม